ก็มาอีกเสียงหนึ่งเสียงจากคุณหมอด่านหน้าคุณมาอีกแล้วครับนะถึงรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเขาโพสต์ไว้อย่างนี้น่าสนใจเลยมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าแล้วในฐานะรัฐมนตรีเนี่ยท่านเกี่ยวข้องในส่วนไหนบ้างคะชื่อตำแหน่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขการบอกว่าตัวเองไม่รับรู้ไม่รู้เรื่องนโยบายที่เกี่ยวกับด้านสาธารณสุขของประเทศเนี่ยคือความบกพร่องนะคะถ้าหากผู้กำหนดนโยบายเนี่ยไม่ให้ท่านเกี่ยวข้องทั้งเป็นถึงรัฐมนตรีเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขแล้วจะมีท่านไว้เป็นหัวตอทำไมผมย้ำนะครับว่าเป็นหัวตอนะอย่าเข้าใจเป็นอย่างอื่นเวลาวิกฤตเนี่ยเกิดขึ้นยืดเยื้อมาตั้งหลายปีประชาชนเห็นมาตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราบ้างนะครับรับตำแหน่งรับเงินเดือนต้องรับผิดชอบด้วยเนาะจะรับเฉพาะชอบความผิดเป็นของคนอื่นก็ไม่ได้นะคะเขาบอกประมาณนี้นะคุณนะก็ ไม่ได้หยาบคายแต่ก็โคตรเจ็บเลยจะบอกให้ฟังเราณวันนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยตามที่รัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าผมพูดได้เลยนะครับนะตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดเป็นต้นมาเนี่ยในเรื่องนโยบายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเรื่องการจัดซื้อไม่ได้เกี่ยวข้องเลยได้แต่ให้กำลังใจให้ดูดีๆให้ถูกต้องยึดระเบียบเป็นหลักอันนี้คือคำพูดที่เขาติดมานะเดี๋ยวให้น้องๆอินเสิร์ตภาพไปดูอีกภาพนึงเนี่ยเป็นยันหาวัคซีนเป็นหน้าที่ของหมอรัฐมนตรีฝ่ายนโยบายไม่เกี่ยวข้องเอ้าแล้วอย่างนี้เราจะมีรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขไว้ทำไมในเมื่อนโยบายก็ไม่เกี่ยวข้องการวางแผนการจัดการก็ไม่รู้ขนาดเมื่อวานเนี่ยไปดูคลิปที่ทีมงานคุณหมอทศพรน้องๆถามว่ากรณีของสิบเอกเนี่ยที่เขาเป็นบุคลากรด่านหน้าก็จริงเนี่ยแต่ทำไมอ่ะคุณหมอสำคัญกว่าทำไมไม่ได้ฉีดอันนี้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนู่นนี่นะไม่รู้อย่างเดียวนะติดเชื้อมาแล้วโรคไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้ามีอย่างเงี้ยอย่าเป็นเลยอย่ามีเลยผมว่านะเสียชื่อหมดใจคอนี่กะจะไม่หาเสียงสมัยหน้าแล้วใช่ไหมกะจะเอาแค่จอดสมัยนี้สมัยเดียวเลยใช่ไหมผมถามจริงๆนะด้วยความเคารพนะคืออย่างน้อยก็ต้องดูบ้างนะว่าดูตาม้าตาเรือบ้างว่าจะพูดจะตอบอะไรออกไปเนี่ยทีม PR เนี่ยถ้ายังไม่ได้จ้างผมรบกวนจ้างครับทีม PR ประชาสัมพันธ์ให้ตัวเองดูดีแล้วก็มาบอกแนวทางว่าเอ้ยพี่ต้องทำอย่างนี้นะเพื่อเสียงตอบรับของประชาชนเพื่อจะได้ดีถ้าคิดไม่ได้นะครับทางรัฐบาลเลยควรไปหาทีม PR ที่ดีส่วนทีม PR เก่าๆเนี่ยไล่ออกไปเถอะไดโนเสาร์หมดแล้วบริหารอย่างนี้ PR อย่างนี้คนเหี้ยอะไร PR ยังไงให้โดนด่าเกลียดหรือชอบเนี่ยสรุปฮะไอทีม PR ไม่อยากจะด่านะจริงๆหาทีมใหม่ไล่ออกจากทีมเก่าอะถ้าไม่มีใครบอกผมเดี๋ยวไปเป็นให้นะฮะจะได้รู้ว่าเวลาประชาชนเขาชมคุณจะยิ้มและหน้าบานขนาดไหนขอบคุณครับ